เมื่อวันที่ 24 พฤศจิกายน เวลา 10 นาฬิกา นางสาวศิวรินทร์ พลอาสารัตน์ รองประธานสภา ปฏิบัติหน้าที่แทนประธานสภาเทศบาลเมืองมหาสารคาม เปิดการประชุมสภาเทศบาล สมัยวิสามัญ สมัยที่ 2 ครั้งที่ 1 ประจำปีพุทธศักราช 2566 โดยมีสมาชิกสภาเทศบาลเมืองมหาสารคาม พร้อมด้วยนายภาคิน ติระพงศ์ไพบูลย์ นายกเทศมนตรีเมืองมหาสารคาม คณะผู้บริหารเทศบาล หัวหน้าส่วนการบริหารงานเทศบาล ประชาชนทั่วไป และเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้อง ร่วมการประชุมในครั้งนี้ ณ ห้องประชุมเทศบาลเมืองมหาสารคามชั้น 2 โดยระเบียบวาระการประชุมสำคัญมีดังนี้ ระเบียบวาระที่ 1 ประธานได้แจ้งให้ที่ประชุมทราบ ดังนี้ มีการถ่ายทอดสดการประชุมทางระบบเสียงไร้สาย เพจเทศบาลเมืองมหาสารคาม และทางสถานีวิทยุเทศบาลเมืองมหาสารคาม FM 100 MHz ร้อยใจชาวเทศบาล ญัตติที่ 1 เรื่อง ขออนุมัติใช้จ่ายเงินสะสม ประจำปีงบประมาณพุทธศักราช 2567 โครงการจัดซื้อครุภัณฑ์ ยานพาหนะ และขนส่ง รถบรรทุกดีเซล จำนวน 1 โครงการ กองการศึกษา ญัตติที่ 2 เรื่อง ขออนุมัติใช้จ่ายเงินสะสม ประจำปีงบประมาณพุทธศักราช 2567 โครงการจัดซื้อครุภัณฑ์ Creative Kids at Technology Room โรงเรียนเทศบาลศรีสวัสดิ์วิทยา จำนวน 1 โครงการ กองการศึกษา ญัตติที่ 3 ขอความเห็นชอบการรับมอบ ส่งมอบ ทรัพย์สินสิ่งปลูกสร้าง โครงการก่อสร้างถนนจัดรูปที่ดิน เพื่อพัฒนาพื้นที่บริเวณชุมชนศรีมหาสารคาม ถนนสายง1 ตลอดสาย สายง2 ทั้งนี้ที่ประชุมได้มีมติเห็นชอบเป็นเอกฉันท์
จะให้
ผอ.สำนักช่างนะครับ แล้วก็คณะกรรมการที่ลงไปตรวจสอบสภาพนะครับ เป็นผู้อธิบาย ครับครับเชิญครับ
มอบทรัพย์สินสิ่งปลูกสร้างโครงการจัดรูปที่ดินเพื่อพัฒนา พื้นที่ บริเวณชุมชนศรีมหาสารคาม
เห็นชอบ 15 เสียงงดออกเสียง 1 เสียงครับ
ค่ะ ที่ประชุมเห็นชอบ 15 เสียง
กับผมขออนุญาต ที่ประชุมอันสูงเกียรติแห่งนี้นำปัญหาความเดือดร้อนรำคาญให้แก่พี่น้องประชาชน คือ รื้อถอนถังขยะรื้อถังขยะนะที่ดูแลไว้อย่างดีในบ้าน ไม่ได้ปล่อย ออกไป ก่อความรำคาญให้ชาวบ้านอันนั้นก็เป็นการดี
ที่ผมได้มอบหมายทางสำนักสาธารณสุขและสิ่งแวดล้อม แต่ไม่มั่นใจวันนี้มา
ตรงแต่ให้อาหารสุนัขจรจัดดังกล่าวมาตลอดเป็นเวลานาน จำเลยไม่ได้เลี้ยงดูสุนัขจรจัดโดยการขังหรือโดยการล่ามโซ่ไว้ต่อมาในวันเกิดเหตุเด็ก
ทราบข้อมูลแต่ยังไม่ชัดเจนนะครับเดี๋ยวยังไงก็จะให้ฝ่ายของ สำนักสาธารณสุขที่ทราบข้อมูลมาก็คือว่าบริเวณด้านข้างเนี่ยมันเป็นแขวงของแขวงทางหลวงชนบทนะครับที่ตอนนี้กำลังส่งมอบ นะครับ ที่ทำการตัดผ่านนะครับตรงนี้ก็ เข้าไปประสานหลายครั้งมากๆนะครับแต่ก็ยังไม่สามารถ
เทศบาลมหาสารคามเรานะคะ ส่วนในเรื่องของที่จะมีการปรับปรุงไหมตอนนี้เรามีการสำรวจแล้วก็